เคยคิดไหมคะว่าถ้าหากประเทศไทยสามารถจัดการข้อมูลของทุกหน่วยงานให้ออนไลน์เรียลไทม์แบบเป็นระบบได้จะเป็นยังไง วันนี้ Tech Movement จะมาแชร์ตัวอย่างของประเทศที่ Success ในด้านของการทำ Digital Transformation ที่ประเทศไทยน่านำมาปรับใช้ค่ะ ในยุคที่ข้อมูลกลายเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่ามหาศาล โดยเฉพาะในการบริหารประเทศ หากมีการรวมศูนย์ข้อมูลและมีการจัดการข้อมูลที่ดี ก็จะทำให้มีแต้มต่อในการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาประเทศ และคุณภาพชีวิตที่ดีกับประชาชนต่อไป ซึ่งประเทศเอสโตเนียเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่อยู่ในยุโรปเหนือ มีการวางรากฐานข้อมูลให้เป็นระบบโครงสร้างหลักของการบริหารประเทศ ด้วยการสร้างระบบศูนย์กลางข้อมูลที่ใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวก็สามารถทำทุกธุรกรรมได้อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายภาษี การขอใบรับรอง การวินิจฉัยโรค หรือแม้กระทั่งการลงเสียงเลือกตั้ง ทำให้เอสโตเนียกลายเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้าน Digital Transformation ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วถ้าประเทศไทยจะใช้บัตรประชาชนใบเดียวหรือ Digital ID เพียง ID เดียวในการทำธุรกรรมทั้งหมดล่ะเป็นไปได้ไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ค่ะ เพราะตอนนี้เองรัฐบาลก็พยายามผลักดันเรื่องของรัฐบาลดิจิทัลเพื่อให้บริการกับภาคประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็มีหลายกระทรวงหลายหน่วยงานเริ่มทำ Digital Transformation แล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่ seamless ทั้งระบบ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีชุดข้อมูลของตัวเอง หรือที่เรียกว่า Data Silo ยังไม่เชื่อมเป็นผืนเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น กระทรวงหนึ่งก็อาจจะมีการทำ Digital Transformation ไปแล้ว มีข้อมูลที่ออนไลน์ Real Time แต่เมื่อประชาชนต้องไปรับบริการกับอีกหน่วยงานหนึ่ง และอีกหน่วยงานนั้นไม่ได้มีการเชื่อมต่อข้อมูลถึงกัน ก็อาจจะทำให้ประชาชนนั้นจะต้องยื่นเอกสารในรูปแบบกระดาษอยู่ดี ซึ่งถ้าหากภาครัฐสามารถทำให้กระทรวง A และกระทรวง B สามารถมีข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงกัน ก็อาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกในการบริการมากยิ่งขึ้น รวมถึงภาครัฐเองก็จะสามารถเห็นข้อมูลที่ไหลเวียนเพื่อบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ การที่มี Data แบบออนไลน์ Real Time แบบนี้ ก็จะสร้างระบบที่เรียกว่าระบบสุจริต มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน รวมถึงก็ยังเห็นข้อมูลต่างๆ ที่สามารถนำไปพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ในฐานะเราที่เป็นประชาชนคนไทยก็จะต้องช่วยกันเร่ง ให้ภาครัฐทำการพัฒนาระบบให้เป็นดิจิทัล และที่สำคัญภาครัฐเอง แต่ละกระทรวงก็ต้องคุยกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อประชาชน ซึ่งถ้าหากไทยเดินหน้าสู่ระบบที่ใช้ ID เดียว ก็จะทำให้เราลืมภาพจำระบบเอกสารราชการแบบเดิมๆ สู่ e-service ที่บริการภาครัฐสามารถทำได้ทุกขั้นตอนในที่เดียว เพราะข้อมูลเหล่านี้คือพลังในการขับเคลื่อนศักยภาพของประเทศที่หากมีการบริหารจัดการที่ดี ก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ